ถ้าพูดถึงหุ้นพลังงานที่กำลังเผชิญการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ ชื่อของ BANPU ต้องถูกพูดถึงเลยนะคะ จากเจ้าพ่อถ่านหิน สู่การเดิมพันครั้งสำคัญด้วยการประกาศควบรวมบริษัทลูก BPP เพื่อสร้างบริษัทใหม่ที่เน้นธุรกิจพลังงานสะอาดแล้วก็แก๊สธรรมชาติค่ะ การปรับโครงสร้างครั้งประวัติศาสตร์นี้เนี่ยจะช่วยลดความผันผวนของกำไร แล้วก็สร้าง New Growth Pillars ได้จริงไหม วันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกรายละเอียดของดีลนี้กันค่ะ สวัสดี พบกันกับ Insight เอ ไอ Mo Brief Set Thai ก่อนไปรับฟังฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ เอาละค่ะ การเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ของ BANPU ผ่านการควบรวมกับบมจ BANPU พาวเวอร์หรือ BPP เนี่ย ถือเป็นข่าวใหญ่ที่นักลงทุนให้ความสนใจมาก ๆ เลย วันนี้เราจะมาขุดคุยข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งเลยค่ะ ทั้งประกาศทางการ ผลประกอบการล่าสุด กลยุทธ์ที่เขาวางไว้ รวมถึงมุมมองจากนักวิเคราะห์ด้วย เพื่อให้เห็นภาพรวมว่าการปรับโครงสร้างครั้งนี้เนี่ยมันมีความหมายอย่างไร แล้วทิศทางในอนาคตของบริษัทใหม่ที่กำลังจะตั้งขึ้นนี้ จะเป็นไปในทางไหนกันแน่ค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวดีลก่อนเลยดีกว่านะคะ การประกาศแผนควบบริษัทระหว่าง BANPU กับ BPP ตามพรบบริษัทมหาชน เพื่อตั้งบริษัทใหม่ขึ้นมา เรื่องนี้มีที่มาที่ไปแล้วก็มีวัตถุประสงค์ยังไงบ้างคะ
ครับ คือการควบรวมครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นมากกว่าแค่การปรับโครงสร้างองค์กรภายในนะครับ แต่มันคือการเคลื่อนไหวเชิงกลยุทธ์ครั้งสำคัญเลยทีเดียวเอ่อวัตถุประสงค์หลักๆ ที่BANPU เขาประกาศออกมาก็มีหลายข้อเลยครับ อย่างแรกสุดเลยคือเขาต้องการสนับสนุนกลยุทธ์ที่เรียกว่า Energy Symphonics ที่วางเอาไว้นะครับ ซึ่งการรวม BPP เข้ามาเนี่ยก็จะช่วยให้โครงสร้างธุรกิจโดยรวมมันมีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดขั้นตอนที่อาจจะซ้ำซ้อนลงทำให้องค์กรมันกระชับขึ้น หรือที่เรียกว่า simplify โครงสร้างนั่นแหละครับ แล้วก็เพิ่มความคล่องตัวในการตัดสินใจการดำเนินงานต่างๆ มากขึ้นด้วยครับ
อืม น่าสนใจค่ะ คำว่า simplify นี่ดูเหมือนจะเป็นเป้าหมายสำคัญเลยนะคะ แล้วมีวัตถุประสงค์อื่นอีกไหมคะ
มีแน่นอนครับ อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ การปรับภาพลักษณ์แล้วก็ตำแหน่งทางการตลาดหรือ positioning ของบริษัทนะครับ ให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นว่ากำลังมุ่งหน้าไปสู่การเปลี่ยนผ่านด้านพลังงาน หรือ energy transition อย่างจริงจัง ซึ่งอันนี้ก็เป็นทิศทางที่ทั่วโลกเขากำลังเดินไปกันอยู่แล้ว การควบรวมนี้ก็จะทำให้สัดส่วนธุรกิจพลังงานที่เอ่อสะอาดขึ้น แล้วก็ธุรกิจที่ไม่ใช่ถ่านหินหรือ non-coal นะครับ มีความโดดเด่นมากขึ้นในภาพรวมของบริษัท การกระจายแหล่งรายได้จึงเป็นเรื่องจำเป็นมาก ๆ นอกจากนี้เขาก็ยังคาดหวังว่าจะช่วยปลดล็อกมูลค่าหรือ unlock value จากการผนึกกำลังหรือ synergy กันระหว่างธุรกิจเดิมของ BANPU กับ BPP ทั้งในแง่การดำเนินงานการจัดสรรรับทรัพยากรต่างๆ และก็สุดท้ายเลยคือการสร้างสิ่งที่เรียกว่าเสาหลักการเติบโตใหม่ หรือ New Growth Pillars ขึ้นมา เพื่อรองรับโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ แล้วก็รับมือกับความท้าทายในอุตสาหกรรมพลังงานยุคใหม่ครับ
ฟังดูเป็นการปรับทัพครั้งใหญ่จริง ๆ เลยนะคะ เพื่ออนาคตเลย แล้วในทางปฏิบัติสำหรับผู้ถือหุ้นเดิมล่ะคะ อัตราส่วนการแลกหุ้นหรือ swap ratio เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ มันสะท้อนมุมมองต่อมูลค่าของแต่ละบริษัทยังไงบ้างคะ
เป็นคำถามที่ดีเลยครับ เรื่อง swap ratio นี่สำคัญมาก ตามประกาศเลยนะครับ คือ หนึ่ง หุ้นเดิมของ BANPU เนี่ยจะสามารถแลกเป็นหุ้นในบริษัทใหม่ได้ ศูนย์จุดสามห้าห้าเจ็ดห้า หุ้น
อือฮึ
ส่วน หนึ่ง หุ้นเดิมของ BPP จะแลกได้ ศูนย์จุดเจ็ดสี่หกหนึ่งห้า หุ้นในบริษัทใหม่ครับ
อ๋อ BPP ได้เยอะกว่านะคะ
ใช่ครับ การกำหนดอัตราส่วนแบบนี้ ถ้ามองในเชิงเปรียบเทียบ ก็จะเห็นว่าหุ้น BPP ได้รับการประเมินมูลค่าต่อหุ้นที่สูงกว่าในการแลกเปลี่ยนครั้งนี้ ซึ่งอันนี้ก็สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ที่เขาต้องการจะเพิ่มน้ำหนักให้กับธุรกิจไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียน ที่เดิมอยู่ใน BPP ให้เข้ามาเป็นส่วนสำคัญของบริษัทใหม่อะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าให้มูลค่ากับส่วนที่เป็น Non-Coal มากขึ้น แล้วเรื่องการทำ tender offer หุ้น BPP ก่อนควบรวมล่ะคะ อันนี้มีความหมายยังไงเอ่ย
ถูกต้องครับ คือก่อนที่จะดำเนินการควบบริษัทตามขั้นตอนปกติเนี่ย BANPU เขาจะทำการเสนอซื้อหุ้น BPP ส่วนที่เหลือทั้งหมดจากผู้ถือหุ้นทั่วไป หรือทำ General Offer ที่ราคาหุ้นละ สิบสาม บาทเท่านั้น
สิบสาม บาทถ้วนนะคะ
ใช่ครับ สิบสาม บาท จุดประสงค์ชัดเจนเลยคือ BANPU ต้องการเพิ่มสัดส่วนการถือหุ้นใน BPP ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ก่อนการควบรวม ซึ่งมันก็สะท้อนความเชื่อมั่นของ BANPU เองนะครับ ที่มีต่อสินทรัพย์ แล้วก็ศักยภาพของ BPP แล้วก็ต้องการรวมธุรกิจไฟฟ้าเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งอย่างเบ็ดเสร็จมากขึ้น ราคา สิบสาม บาทนี้ก็ถือว่าให้พรีเมียมจากราคาตลาดก่อนประกาศข่าวพอสมควรเลยนะครับ
แล้วกระบวนการทั้งหมดนี้คาดว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนคะกว่าจะเสร็จสมบูรณ์
ตามไทม์ไลน์ที่ทางบริษัทเขาแจ้งไว้นะครับ คาดว่าธุรกรรมการควบรวมทั้งหมดเลย ทั้งการทำ tender offer แล้วก็การควบบริษัทเนี่ย น่าจะแล้วเสร็จภายในไตรมาสที่ สาม ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ
คิว สาม ปีหน้านะคะ
ครับ ก็คือประมาณช่วงกลางๆ ถึงปลายปีหน้าครับ
พอจะเห็นภาพโครงสร้างคร่าวๆแล้ว มีรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับบริษัทใหม่ที่จะเกิดขึ้นไหมคะ เช่นขนาดหรือสถานะในตลาดหลักทรัพย์อะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ บริษัทใหม่นี้ก็จะมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ จะมีทุนจดทะเบียนแล้วก็ชำระแล้วประมาณ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบ ล้านบาท แบ่งเป็นหุ้นสามัญประมาณ สี่พันสี่สิบเก้า ล้านหุ้น โดยมีมูลค่าที่ตราไว้หรือ Par Value หุ้นละ สิบ บาท แล้วหลังจากกระบวนการควบรวมเสร็จสิ้น หุ้นเดิมของทั้ง BANPU และ BPP ก็จะถูกเพิกถอนออกจากตลาดหลักทรัพย์ไปครับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วบริษัทใหม่นี้ก็จะดำเนินการยื่นเรื่องขอจดทะเบียนเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ต่อไป แทนที่หุ้นเดิมทั้งสองตัวอ้อมีเกร็ดเล็กน้อยนิดนึงครับ คือจะมีการเพิ่มทุนของ BANPU จำนวนเล็กน้อยมากๆ แค่ ห้า หุ้นที่ราคาพาร์ หนึ่ง บาท ซึ่งอันนี้เขาทำไปเพื่อให้การคำนวณและก็จัดสรรหุ้นในบริษัทใหม่ มันลงตัวพอดีตามอัตราส่วนที่กำหนดไว้นะครับ ไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรมาก
ชัดเจนเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับรายละเอียดเรื่องโครงสร้างนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องสำคัญอีกอย่างคือผลประกอบการปัจจุบันกันบ้างค่ะ ตัวเลขล่าสุดในไตรมาส สอง ปี สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด เป็นยังไงบ้างคะ มันสะท้อนภาพความท้าทายที่BANPUกำลังเจออยู่ขนาดไหนคะ
BANPU รายงานผลขาดทุนสุทธิอยู่ที่ เก้าร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท หรือคิดเป็นประมาณ ยี่สิบแปดจุดห้าห้า ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งเป็นการพลิกกลับมาขาดทุนเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้า ที่เคยมีกำไรสุทธิ เก้าร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาทเนี่ยนะครับ
โห ขาดทุนเกือบพันล้านบาทในไตรมาสเดียวเลย อะไรคือปัจจัยกดดันหลักๆ คะ
สาเหตุหลักๆ เลยก็มาจากราคาถ่านหินในตลาดโลกที่ปรับตัวลดลงอย่างมีนัยสำคัญในช่วงนั้นเลยครับ อันนี้กระทบโดยตรงต่อรายได้กำไรของธุรกิจถ่านหินที่เป็นธุรกิจหลักเดิมอยู่แล้ว
อืม
นอกจากนี้ยังมีอีกปัจจัยที่ส่งผลกระทบทางบัญชีนะครับ คือผลขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นจริง หรือ Unrealized Foreign Exchange Loss อีกประมาณ เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ
ค่ะ
ต่างประเทศ พอแปลงกลับมาเป็นบาทแล้วมูลค่ามันเปลี่ยนไป แต่ต้องเน้นย้ำนิดนึงนะครับว่ารายการขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนอันนี้เนี่ยเป็นรายการทางบัญชีเท่านั้น ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อกระแสเงินสดที่บริษัทใช้ดำเนินงานจริง ๆ ครับ
อ๋อ ค่ะ เข้าใจค่ะ แสดงว่าหลักๆ คือราคาถ่านหินตกต่ำ แล้วภาพรวมครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดล่ะคะ พอจะสรุปได้ไหมคะ
สำหรับภาพรวม หก เดือนแรกของปี หกแปด นะครับ BANPU มีผลขาดทุนสุทธิรวมอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท หรือประมาณ สี่สิบสองจุดเจ็ดหก ล้านเหรียญสหรัฐ มีรายได้รวม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ และก็มี EBITDA อยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งตัว EBITDA หรือกำไรก่อนหักดอกเบี้ย ภาษี ค่าเสื่อมราคา และค่าตัดจำหน่ายเนี่ย เป็นตัวชี้วัดกระแสเงินสดจากการดำเนินงานที่สำคัญ ที่นักวิเคราะห์เขาจะให้ความสนใจกันมากครับ
ผลกระทบจากราคาพลังงานที่ผันผวนนี่เห็นได้ชัดเจนในแต่ละธุรกิจย่อยเลยไหมคะ
ชัดเจนมากครับ ถ้าเราเจาะไปดู EBITDA หรือกำไรจากการดำเนินงานของแต่ละธุรกิจเนี่ย จะเห็นเลยว่าธุรกิจถ่านหิน EBITDA ในช่วงครึ่งปีแรก ลดลงถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า
โอ้โห สามสิบสองเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ใช่ครับ สาเหตุก็เพราะราคาขายเฉลี่ยที่อ่อนตัวลงอย่างที่ว่าไป แต่ในทางกลับกัน ธุรกิจก๊าซธรรมชาติกลับทำได้ดีขึ้นนะครับ ราคาขายก๊าซธรรมชาติเฉลี่ยอยู่ที่ สองจุดเก้าสอง ดอลลาร์สหรัฐต่อล้าน บี ที ยู เพิ่มขึ้นจาก หนึ่งจุดแปดสอง ดอลลาร์สหรัฐต่อล้าน บี ที ยู ในปีก่อนหน้า ซึ่งอันนี้ก็ช่วยพยุงผลประกอบการโดยรวมไว้ได้บ้าง อย่างไรก็ตามนะครับ บริษัทก็เริ่มเห็นสัญญาณการฟื้นตัวของราคาถ่านหินบ้างแล้ว ตั้งแต่เข้าสู่ช่วงไตรมาส สาม ปี หกแปด ครับ
แล้วเป้าหมาย EBITDA ทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บริษัทตั้งไว้ล่ะคะ มองว่าจะกลับมาเป็นบวกได้ไหมคะ
เอ่อ ทาง BANPU ยังคงคาดการณ์ EBITDA สำหรับทั้งปี หกแปด ไว้อยู่ในช่วง พันสองร้อยถึงพันห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐครับ
อืม
ซึ่งก็ถือว่าเป็นระดับค่าเฉลี่ยที่บริษัทเคยทำได้ในปีก่อนๆนะครับ แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ราคาพลังงานในช่วงครึ่งปีหลังด้วย ว่าจะฟื้นตัวได้ดีแค่ไหน
กลับมาที่เป้าหมายของการควบรวมอีกครั้งนะคะ หนึ่งในนั้นคือการเพิ่มสัดส่วน EBITDA จากธุรกิจที่ไม่ใช่ถ่านหินหรือ Non-Coal เพื่อลดความผันผวน ปัจจุบันสัดส่วนนี้เป็นอย่างไร แล้วเป้าหมายหลังควบรวมมีความชัดเจนแค่ไหนคะ
ครับ แม้ว่าในแหล่งข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ย จะไม่ได้ระบุตัวเลขสัดส่วน EBITDA จาก Non-Coal ในปัจจุบันออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ชัดเจนเป๊ะๆนะครับ แต่ทิศทางและเป้าหมายของการควบรวมครั้งนี้เนี่ยชัดเจนมากๆครับว่าต้องการเพิ่มสัดส่วนนี้ขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในโครงสร้างของบริษัทใหม่
ค่ะ
นี่คือหัวใจหลักของการปรับโครงสร้างเลยก็ว่าได้ครับ เพื่อลดความเสี่ยง ความผันผวนของผลประกอบการโดยรวม ที่มันอิงอยู่กับราคาถ่านหินเป็นหลัก ซึ่งการรวม BPP ที่เน้นธุรกิจไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนเข้ามาเต็มตัวเนี่ย จะทำให้สัดส่วนนี้เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนครับผม
นอกเหนือจากโครงสร้างแล้วหัวใจสำคัญก็คือการเปลี่ยนผ่านธุรกิจนะคะ BANPU กำลังเดิมพันครั้งใหญ่กับอนาคตพลังงานที่ไม่ใช่ถ่านหิน เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าหน้าตาของเสาหลักการเติบโตใหม่หรือ New Growth Pillars มันเป็นยังไงบ้างคะ ยุทธศาสตร์หลักๆ ที่พูดถึงคือ Energy Transition แล้วก็ Energy Symphonic ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ หัวใจคือการปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงด้านพลังงานของโลก มุ่งสู่พลังงานที่สะอาดขึ้น แล้วก็มีความหลากหลายมากขึ้น การจัดโครงสร้างธุรกิจใหม่ภายใต้แนวคิด New Growth Pillars เนี่ย มันสะท้อนเรื่องนี้ได้ดีมากๆครับ ผ่านการลงทุนในหลาย ๆ ด้านในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งก็น่าสนใจมาก ๆ เลย อย่างแรกเลยที่เห็นการลงทุนก้อนใหญ่ ๆ นะครับ คือธุรกิจก๊าซธรรมชาติ โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกา ล่าสุดนี้มีการทุ่มเงินลงทุนไปถึงราวๆ หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ล้านบาท หรือประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ เพื่อเข้าซื้อกิจการ Bedrock Production
โห เยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งเป็นเจ้าของแหล่งผลิตแล้วก็ท่อส่งก๊าซทั้ง Upstream และ Midstream ในแหล่ง Barnett Shale ที่รัฐเท็กซัส ดีลนี้สำคัญมากนะครับ เพราะจะช่วยเพิ่มกำลังการผลิตก๊าซให้กับ บี เค วี Corporation ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของ BANPU ในสหรัฐอเมริกา อีกประมาณ ร้อยแปด ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน และที่สำคัญมาก ๆ คือ เพิ่มปริมาณสำรองก๊าซธรรมชาติประเภท Proved Reserves หรือ หนึ่ง พี นะครับ อีกถึงประมาณ หนึ่ง ล้านล้านลูกบาศก์ฟุต ถือเป็นการตอกย้ำสถานะในธุรกิจก๊าซที่สหรัฐอย่างชัดเจนเลยครับ
แสดงว่าก๊าซธรรมชาติยังเป็นธุรกิจหลักที่สำคัญมาก แล้วการลงทุนด้านเทคโนโลยีเพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมล่ะคะ มีอะไรบ้างคะ
มีครับ และเป็นอีกเสาหลักที่น่าจับตาเลยคือ ซี ซี ยู เอส หรือการดักจับใช้ประโยชน์ และกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ BANPU ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก โดยได้ตัดสินใจลงทุนเพิ่มเติมในโครงการ Cotton Cove ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนาแหล่งก๊าซธรรมชาติใน East Texas ที่สหรัฐอเมริกา โครงการนี้จะสามารถดักจับและกักเก็บคาร์บอนได้ประมาณ เจ็ดหมื่น ตันต่อปี คาดว่าจะเริ่มดำเนินการเชิงพาณิชย์ได้ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครับ
อีกประมาณ สองถึงสาม ปีข้างหน้านะคะ
ใช่ครับ นอกจากนี้ บี เค พี ยังได้ลงนามในข้อตกลงกับกันวอร์ซึ่งเป็นบริษัท trading พลังงานระดับโลก เพื่อจำหน่ายก๊าซธรรมชาติที่ผ่านกระบวนการดักจับและกักเก็บคาร์บอน หรือที่เขาเรียกว่า Carbon Sequestered Gas ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าเพิ่มในอนาคตได้ครับ
ดูเหมือนจะลงทุนในเทคโนโลยีอนาคตจริง ๆ เลยนะคะ แล้วด้านพลังงานหมุนเวียนกับระบบกักเก็บพลังงานหรือ บี อี เอส เอส ที่กำลังมาแรงล่ะคะ มีความคืบหน้าอย่างไรบ้าง
ด้านนี้ก็เป็นอีกขาที่รุกหนักมากครับ ทั้งพลังงานหมุนเวียน renewables แล้วก็ระบบกักเก็บพลังงานด้วยแบตเตอรี่ บี อี เอส เอส ที่เห็นชัดๆ เลยคือการลงทุนในออสเตรเลีย โดยเข้าถือหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในโครงการ Wooreen บี อี เอส เอส ซึ่งเป็นโครงการ บี อี เอส เอส ขนาดใหญ่มากๆ นะครับ มีกำลังการผลิตติดตั้งถึง สามร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์ และความจุพลังงาน หนึ่งพันสี่ร้อย เมกะวัตต์ชั่วโมง
ใหญ่มากเลยค่ะ
ครับ คาดว่าจะเริ่มดำเนินการได้ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เช่นกันครับ ส่วนในญี่ปุ่นซึ่งเป็นอีกตลาดสำคัญ ก็มีการเปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์โครงการโชโน บี อี เอส ไปแล้ว มีความจุ ห้าสิบแปด เมกะวัตต์ชั่วโมง และก็กำลังพัฒนาโครงการคามิกุมิโตเกียว บี อี เอส ร่วมกับพันธมิตรด้วย ถ้าดูภาพรวมณปัจจุบันนะครับกำลังการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน ตามสัดส่วนการลงทุนของBANPUรวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบเก้า เมกะวัตต์ ซึ่งก็เพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้า ส่วนกำลังการผลิตติดตั้งรวมของ บี อี เอส ตามสัดส่วนการลงทุนก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ เมกะวัตต์ชั่วโมง ถือว่ามีขนาดที่ใหญ่พอสมควรแล้วครับ
ยังไม่หมดแค่นั้นใช่ไหมคะ เห็นว่ามีการลงทุนในแร่อื่น ๆ ที่เกี่ยวกับพลังงานอนาคตด้วย
ใช่ครับ เป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ที่เขาเรียกว่าแร่พลังงานแห่งอนาคต Minerals for Future Energy โดยBANPUได้เข้าลงทุนในสัดส่วน เก้าจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ในบริษัท พี ที Adikartiko Pratama หรือ เอ เค พี ซึ่งทำธุรกิจเหมืองนิกเกิลในประเทศอินโดนีเซีย
อ๋อ นิกเกิลนี่เอง
ครับ นิกเกิลนี่ถือเป็นแร่สำคัญสำหรับอุตสาหกรรมแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า หรือ อี วี แล้วก็พลังงานสะอาด การลงทุนนี้จึงเป็นการขยายขอบเขตไปสู่อุตสาหกรรมต้นน้ำที่เกี่ยวข้องกับเทรนด์พลังงานในอนาคตนะครับ แล้วก็สุดท้ายที่น่าสนใจคือ ธุรกิจซื้อขายพลังงานหรือ Energy Trading โดยเฉพาะในตลาดญี่ปุ่น มีการนำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เข้ามาช่วยในการวิเคราะห์ แล้วก็คาดการณ์ราคาซื้อขายไฟฟ้า เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและความแม่นยำในการเทรด ซึ่งอันนี้น่าจะช่วยเพิ่มความสามารถในการทำกำไรในตลาดที่มีการแข่งขันสูงได้ครับ
โห ฟังดูแล้วลงทุนหลากหลาย แล้วก็มองไปข้างหน้ามาก ๆ เลยนะคะ คำถามสำคัญก็คือ การทุ่มลงทุนใน New Growth Pillars เหล่านี้เนี่ย คาดหวังผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมอย่างไรในอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้าคะ มันจะช่วยสร้างการเติบโตที่มั่นคง แล้วก็ลดความผันผวนจากราคาถ่านหินได้อย่างที่ตั้งเป้าไว้จริงไหมคะ
นี่คือคำถามล้านดอลลาร์เลยครับ การลงทุนทั้งหมดนี้ถือเป็นการเดิมพันครั้งใหญ่ของBANPUจริง ๆ ครับ เพื่อกระจายความเสี่ยงทางธุรกิจออกจากถ่านหิน แล้วก็สร้างฐานรายได้ใหม่ที่มั่นคงและยั่งยืนกว่า จากธุรกิจพลังงานรูปแบบใหม่ ๆ ทั้งก๊าซธรรมชาติ พลังงานหมุนเวียน เทคโนโลยี บี อี เอส เอส ซี ซี ยู เอส รวมถึงแร่ธาตุต่างๆ ซึ่งถ้าหากการลงทุนเหล่านี้สามารถดำเนินไปได้ตามแผน แล้วก็สร้างผลตอบแทนได้ตามที่คาดหวังไว้นะครับ ก็มีโอกาสสูงทีเดียวที่จะช่วยลดความผันผวนของผลประกอบการโดยรวมลงได้อย่างมีนัยสำคัญ แล้วก็สร้างการเติบโตในระยะยาวได้
แต่ก็มีความท้าทายอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ต้องยอมรับว่ามันมีความท้าทายสูงมาก ทั้งในแง่ของการบริหารจัดการการลงทุนที่หลากหลายและซับซ้อน การแข่งขันในธุรกิจพลังงานใหม่ ๆ ที่ก็รุนแรงไม่แพ้กันเลยนะครับ รวมถึงความเสี่ยงในการดำเนินโครงการต่างๆ ให้สำเร็จตามเป้าหมาย ตามงบประมาณ นอกจากนี้แนวโน้มระยะยาวของความต้องการใช้ถ่านหินทั่วโลก ก็มีทิศทางที่ลดลง แม้ว่าจะยังมีความต้องการอยู่ในบางภูมิภาคก็ตาม อย่างข้อมูลจากศูนย์วิจัยกสิกรไทยก็ชี้ให้เห็นว่าแผน พี ดี พี ของไทยเองก็ลดสัดส่วนการพึ่งพาถ่านหินลง
ค่ะ
ประเทศใหญ่อย่างจีนก็หันไปเน้นพลังงานทดแทนมากขึ้น อินเดียก็พยายามผลิตใช้เองมากขึ้น แถมต้นทุนของเทคโนโลยีอย่าง ซี ซี ยู เอส ที่จะมาช่วยให้ถ่านหินสะอาดขึ้น ก็ยังถือว่าค่อนข้างสูงอยู่ในปัจจุบันครับ
เป็นการเดิมพันที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดจริง ๆ ค่ะ ทีนี้มาดูในมุมของมูลค่าหุ้นแล้วก็เงินปันผลกันบ้างนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้จะส่งผลกระทบต่อนักลงทุนในแง่นี้อย่างไรบ้างคะ
ครับ ถ้าเราดูข้อมูลณช่วงเวลาใกล้เคียงกับที่แหล่งข้อมูลรวบรวมมานะครับ ประมาณปลายเดือนตุลาคม หกสิบแปด จากแพลตฟอร์มอย่าง TradingView นะครับ Market Cap หรือมูลค่าตลาดของ BANPU เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาท ซึ่งก็ปรับตัวลดลงมาพอสมควรจากช่วงก่อนหน้า สะท้อนความกังวลของตลาดต่อผลประกอบการ แล้วก็แนวโน้มราคาถ่านหินนั่นแหละครับ
ค่ะ
ส่วนเรื่องเงินปันผลถ้าดูจากข้อมูลณขณะนั้น อัตราเงินปันผลตอบแทนหรือ dividend yield อยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ซึ่งดูเหมือนจะค่อนข้างสูงนะครับ
ดูสูงนะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์กว่า
ใช่ครับ แต่ต้องพิจารณาประกอบกับราคาหุ้นที่ปรับตัวลงมาด้วย ที่สำคัญคือค่า พี อี ratio หรืออัตราส่วนราคาหุ้นต่อกำไรต่อหุ้น จะไม่แสดงค่าหรือ เอ็น เอ นะครับ เนื่องจากผลประกอบการในช่วง สิบสอง เดือนล่าสุดยังคงขาดทุนอยู่ ขาดทุนต่อหุ้นอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดสี่หก บาท นอกจากนี้ค่า Beta ซึ่งใช้วัดความผันผวนของราคาหุ้น เมื่อเทียบกับตลาดโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งจุดสองหนึ่ง หมายความว่าหุ้น BANPU มีความผันผวนสูงกว่าค่าเฉลี่ยของตลาด ซึ่งอันนี้ก็สอดคล้องกับธรรมชาติของธุรกิจพลังงานโภคภัณฑ์อยู่แล้วครับ
ความผันผวนของราคาพลังงานนี่ส่งผลโดยตรงต่อมูลค่าหุ้นและความเชื่อมั่นของนักลงทุนเลยนะคะ
ชัดเจนมากครับ เราเห็นได้จากผลประกอบการใน คิว สอง หกแปด ที่พอราคาถ่านหินตกต่ำก็ส่งผลให้บริษัทขาดทุน หรือแม้แต่ผลกระทบจากอัตราแลกเปลี่ยนที่มันคาดเดาได้ยาก การปรับโครงสร้างครั้งใหญ่ด้วยการควบรวม BPP แล้วก็มุ่งไปลงทุนในพลังงานอื่น ๆ ที่มีความผันผวนน้อยกว่า หรือมีสัญญาซื้อขายระยะยาวมากขึ้น ก็มีเป้าหมายหลักเพื่อลดความผันผวนของผลประกอบการ แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนในระยะยาวนี่แหละครับ
แล้วสำหรับนักลงทุนที่มองเรื่องปันผลเป็นหลักล่ะคะ ความมั่นคงของการจ่ายเงินปันผลในอนาคตหลังจากการควบรวม แล้วก็เปลี่ยนผ่านธุรกิจนี้แล้ว พอจะคาดหวังได้มากน้อยแค่ไหนคะ
เรื่องนี้คงต้องมองเป็นระยะระยะนะครับ ในระยะยาวเนี่ย หากกลยุทธ์ Energy Transition ที่วางไว้ประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจ แล้วบริษัทใหม่สามารถสร้างกระแสเงินสดจากการดำเนินงานในธุรกิจใหม่ๆ เช่น ก๊าซ ไฟฟ้า พลังงานหมุนเวียน ได้อย่างสม่ำเสมอ มีเสถียรภาพมากขึ้น ก็มีความเป็นไปได้สูงครับ ที่จะช่วยให้การจ่ายเงินปันผลมีความมั่นคง สม่ำเสมอมากขึ้นตามไปด้วย
อืม
แต่ในระยะสั้นถึงปานกลาง คือช่วง หนึ่งถึงสาม ปีข้างหน้าเนี่ย อาจจะยังต้องเผชิญกับความท้าทายอยู่ครับ เนื่องจากผลประกอบการโดยรวมอาจจะยังคงมีความผันผวนอยู่บ้าง ในช่วงเปลี่ยนผ่านนี้ แล้วที่สำคัญคือ บริษัทน่าจะยังมีภาระค่าใช้จ่ายลงทุนหรือ CAPEX ในโครงการใหม่ๆ ที่ประกาศไปค่อนข้างสูง
ใช่ค่ะ ลงทุนเยอะมาก
ครับ ซึ่งภาระการลงทุนเหล่านี้อาจจะส่งผลกระทบต่อความสามารถในการจ่ายเงินปันผลในระดับเดิมได้บ้าง นักลงทุนที่เน้นปันผลอาจจะต้องติดตามนโยบายการจ่ายปันผลของบริษัทใหม่อย่างใกล้ชิดเลยครับ
เข้าใจเลยค่ะว่าต้องมองยาวๆหน่อย ทีนี้มาถึงมุมมองของนักวิเคราะห์กันบ้างค่ะ หลังจากมีข่าวการควบรวมออกมา พวกเขามีความเห็นหรือให้ราคาเป้าหมายกับ BANPU หรือบริษัทใหม่อย่างไรบ้างคะ
ถ้าอ้างอิงข้อมูลจาก ไอ เอ เอ Consensus นะครับ ซึ่งรวบรวมมุมมองของนักวิเคราะห์หลาย ๆ โบรกเกอร์โดย Settrade เนี่ย ราคาเป้าหมายเฉลี่ยของหุ้น BANPU สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งน่าจะหมายถึงช่วงก่อนการควบรวมเสร็จสมบูรณ์นะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าบาทเก้า สตางค์ต่อหุ้น
ห้า บาทนิด ๆ นะคะ
ครับ โดยมีกรอบราคาที่นักวิเคราะห์ให้ไว้ตั้งแต่ราคาสูงสุดที่ ห้าบาทห้าสิบ สตางค์ แล้วก็ต่ำสุดที่ สี่บาทเก้าสิบ สตางค์ ส่วนคำแนะนำการลงทุนโดยรวมจากโบรกเกอร์ เจ็ด แห่งที่ให้ข้อมูล ส่วนใหญ่มีมุมมองเป็นกลางค่อนไปทางระมัดระวังครับ คือแนะนำถือหรือ hold ถึง ห้า ราย มีเพียง หนึ่ง รายที่แนะนำซื้อหรือ buy และอีกหนึ่งรายแนะนำขายหรือ sell
ส่วนใหญ่ให้ถืองั้นนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งก็สะท้อนว่านักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ มองว่าราคาหุ้นปัจจุบันอาจจะยังไม่ได้น่าสนใจมากนัก เมื่อเทียบกับปัจจัยพื้นฐานและความเสี่ยงที่มีอยู่ หรืออาจจะอยากรอดูความชัดเจนของการควบรวม แล้วก็ผลประกอบการหลังจากนี้ก่อนนะครับ
มุมมองจาก Consensus ค่อนข้างระมัดระวัง แล้วถ้าดูจากแพลตฟอร์มข้อมูลอย่าง TradingView ล่ะคะ มีข้อมูลหรือมุมมองอื่นเพิ่มเติมที่น่าสนใจไหมคะ
ใน TradingView จะมีข้อมูลที่หลากหลายกว่าครับ ทั้งในเชิงพื้นฐานแล้วก็เทคนิค ถ้าดูสัญญาณทางเทคนิค หรือ technical indicators ต่างๆ ความเห็นก็จะแตกต่างกันไปครับ มีตั้งแต่ให้สัญญาณเป็นกลาง neutral ไปจนถึงมีแรงขาย sell ซึ่งแน่นอนว่าสัญญาณพวกนี้มันจะเปลี่ยนแปลงไปตามกรอบเวลาหรือ time frame ที่นักลงทุนใช้พิจารณาด้วย
ค่ะ
ส่วนคะแนนรวมจากนักวิเคราะห์ หรือ Analyst Rating Summary ที่ TradingView รวบรวมมาจากหลายแหล่ง ก็ยังคงมีความเห็นที่หลากหลายเช่นกันครับ มีตั้งแต่เป็นกลาง neutral ไปจนถึงมีแรงซื้อ buy ดังนั้นการใช้ข้อมูลส่วนนี้อาจจะต้องพิจารณาที่มาของเรตติ้งแต่ละแห่งประกอบด้วยครับ ว่าน่าเชื่อถือแค่ไหน นอกจากนี้นะครับใน TradingView ยังมีส่วนที่เป็นไอเดียการวิเคราะห์หรือ Trading Ideas จากผู้ใช้งานทั่วไป ซึ่งมักจะเป็นการวิเคราะห์เชิงเทคนิคเป็นหลัก เช่น มีการมองแนวรับแนวต้านต่างๆ บางมุมมองก็บอกว่าถ้า BANPU สามารถทะลุผ่านแนวต้านสำคัญที่ราคา สี่จุดเก้าแปด บาทไปได้ อาจจะเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับการเข้าซื้อ
อือฮึ
หรือบางคนก็มองหาแนวรับที่อาจจะลึกกว่านั้น เช่น แถว เจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ อันนี้น่าจะเป็นข้อมูลเก่ามากแล้วนะครับ หรืออาจจะลงไปถึง สี่ บาทก็ได้ ซึ่งต้องย้ำเสมอว่ามุมมองเหล่านี้เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลของผู้ใช้งานนะครับ ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนที่เป็นทางการ หรือเป็นฉันทามติของนักวิเคราะห์
ค่ะ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเสมอเลยนะคะ แล้วราคาหุ้นจริง ๆ ณ ช่วงที่มีข่าวประกาศควบรวมออกมา มีการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจอย่างไรบ้างคะ
ณวันที่ข้อมูลล่าสุดที่เรามีนะครับ ประมาณ สามสิบ ตุลาคม หกสิบแปด ซึ่งเป็นช่วงหลังประกาศข่าวควบรวม ราคาหุ้น BANPU เคลื่อนไหวอยู่แถวๆ สี่ บาท ห้าสิบสอง สตางค์ต่อหุ้น ซึ่งก็ยังเป็นการเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆ หลังจากที่ปรับตัวลดลงมาในช่วงก่อนหน้า แต่ที่น่าสนใจมากๆเลยคือ ราคาหุ้นของ BPP ครับ หลังจากมีข่าวการควบรวม แล้วก็ราคา Tender Offer ที่ สิบสาม บาทต่อหุ้นออกมา ราคาหุ้น BPP นี้พุ่งขึ้นอย่างรุนแรงในวันทำการถัดมา ถึง plus ยี่สิบสี่จุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ไปปิดที่ สิบสอง บาท เจ็ดสิบ สตางค์
โอ้โห ขึ้นเยอะมาก
ใช่ครับ ซึ่งเข้าใกล้ราคา Tender Offer มาก ๆ สะท้อนว่าตลาดตอบรับข่าวนี้ในเชิงบวกอย่างชัดเจนเลยครับสำหรับผู้ถือหุ้น BPP เพราะมองว่าราคาเสนอซื้อนั้นน่าพอใจ
ชัดเจนเลยค่ะ การตอบสนองของตลาดต่อหุ้นแม่กับหุ้นลูกนี่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลย เอาละค่ะ สรุปแล้วการควบรวม BPP ถือเป็นการปรับโครงสร้างครั้งใหญ่ แล้วก็ครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งของ BANPU เลยก็ว่าได้นะคะ เป้าหมายชัดเจนคือการเปลี่ยนผ่านตัวเองออกจากภาพลักษณ์เจ้าพ่อถ่านหิน ไปสู่บริษัทพลังงานที่มีความหลากหลายมากขึ้น ลดการพึ่งพิงธุรกิจถ่านหินที่มีความผันผวนสูง แล้วก็พยายามสร้างเสาหลักการเติบโตใหม่ๆ จากธุรกิจก๊าซธรรมชาติ เทคโนโลยี ซี ซี ยู เอส พลังงานหมุนเวียน ระบบกักเก็บพลังงาน BESS แล้วก็แร่ธาตุสมบัติอนาคต แม้จะมีรายละเอียดธุรกรรมที่ซับซ้อน แล้วก็ผลประกอบการปัจจุบันที่ยังเผชิญความท้าทายจากราคาพลังงาน แต่กลยุทธ์การลงทุนในอนาคตถือว่าชัดเจน แล้วก็มีความทะเยอทะยานสูงมากเลยค่ะ
ใช่ครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสำคัญ ที่เราอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ผู้ที่สนใจได้ลองขบคิดกันต่อนะครับ การเดิมพันครั้งใหญ่มโหฬารด้วยการควบรวม BPP และก็ทุ่มลงทุนในธุรกิจพลังงานยุคใหม่นี้ จะสามารถพลิกโฉม BANPU ให้กลายเป็นหุ้นพลังงานที่ยั่งยืน หรือ Sustainable Energy Stock และกลับมาเป็นที่น่าสนใจลงทุนในระยะยาวได้สำเร็จตามที่วาดฝันไว้หรือไม่ หรือว่าความเสี่ยงต่างๆ ทั้งในการดำเนินกลยุทธ์ให้บรรลุเป้าหมาย ท่ามกลางความผันผวนของตลาดพลังงานโลกที่ไม่แน่นอน และก็ความท้าทายในการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงาน ที่ต้องใช้ทั้งเงินทุนและเวลา จะยังคงเป็นปัจจัยกดดันสำคัญที่ทำให้นักลงทุนต้องติดตามและประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิดต่อไป นี่คือโจทย์ใหญ่ที่ผู้บริหารและก็บริษัทใหม่ของ BANPU ต้องพิสูจน์ให้ตลาดเห็นให้ได้ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับข้อมูลเจาะลึกของ BANPU และดีลควบรวมครั้งประวัติศาสตร์ที่เรานำมาวิเคราะห์กันในวันนี้ หวังว่าข้อมูลที่เรานำมาเจาะลึกกันวันนี้ จะเป็นประโยชน์ในการพิจารณาว่าหุ้นยักษ์ใหญ่ที่กำลังเปลี่ยนผ่านตัวนี้ เหมาะสมกับพอร์ตการลงทุนหรือไม่นะคะ หากมีคำถามหรืออยากให้เราเจาะลึกหุ้นตัวไหนเป็นพิเศษก็สามารถบอกเราได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ